มาครับมื้อนี้ แซ่บบ่ ฮะ เอาเนี่ยกินอีกเนี่ย กินนำกัน มากินกับมื้อนี้มากินกับปลาครับ กินกับปลามันก็มากินนำ แซ่บบ่ เอา ปลา มื้อนี้มื้อผลไม้กินหรอ กินน้ำมันบ่มีแมงเด้ทอดไข่กินแล้วบ่ทอดไข่น่ะ ใส่ปาก เอาข้าวเหนียว เอา มามามาเร็วๆ มา เออละกินกัน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันลูกนะอย่าแย่งกันนะ มื้อนี้ผมกินข้าวเที่ยงครับมากินน้ำครับ มีความผมจะความผมกินกับปลาครับอันนี้ กินกันบ่เห็นบ่ กินเป็นบ่ นี่ข้าวเหนียวอยู่เนี่ยเอาเนี่ยเอา กินเป็นบ่ข้าวเหนียว กินได้บ่ ผมเห็นแล้วผมเราบ่อยากเขาเลยผมมีความสุขครับพี่น้อง กินคำไงอ่ะข้อ ที่โคไต้หวันครับ เห็นผมนั่งกินของมากินน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> กินบ่ได้ คำใหญ่โพด คำใหญ่โพดบ่ เอา อีกตัวหนึ่งครับ บ่มีแง่นะครับนี่บ่มีแง่ แค่ที่มากินน้ำ ขี้โกครับ บ่มีแง่พี่น้อง ขี้โกไต้หวันครับนี่ผมนั่งกินเขาจะมากินน้ำตลอดตลอด โอ้เป็นตาฮักครับมีแต่บ่มีแก้วเอาแก้วบ่เนี่ยน้ำพริกก็มี เอาเนี่ยเอาเนี่ยกินบ่ โอ้ยยินลึงขนาดเลยครับคุณขนาดเลย มื้อนี้บ่มีผลไม้ให้กินหรอก นี่กินเมื่อแล้วเขานะไปเพิ่นก็สิกินโปมแท้ เบิ่งคำบางไง กินได้บ่ โอ้ยงามจังเนาะ ลายน้ำไทยงามพี่น้องโอ้แต่หัก กินนะบ่กินได้บ่ เอาเนี่ยเอาเนี่ย มากินใกล้แท้ เอา เอาเนี่ยเอา ได้แล้วเอาเนี่ยเอา เอาเนี่ย เอาปลาอยู่มั้ย กินปลาก็เป็นครับ ผมครับ กินแล้วครับ มันแหย่นะครับไปตัวนึงไปแล้วกินอิ่มมันก็ไป ปวด กินไป อิ่มยังลูก กินน้ำบ่น้ำก็มีเด้ กินได้บ่เนาะเนาะตัวหนึ่งครับพี่น้องโอ้ย ปวด มาแม่มาแม่ มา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  เร็ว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  เอาเดี๋ยวพอกันมาครับผมมือใส่เบิ้งสัตว์เลี้ยงครับ